TS Racing MAX มาใหม่ของแท้ ฉลาดเสถียร smooth ลูกเล่นเพียบ
TS Racing MAX ครับ มาใหม่เกจวัด โอ บี ดี ทู จาก ที ที Auto Speed ตัวนี้ฉลาดเสถียร smooth เท่ดีไซน์สปอร์ตมาก มาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน สาม ปี พิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันใหม่เลยนะ ด้วยหน้า display แบบเนี้ย เราเปลี่ยนหน้าได้หลากหลายหน้า แต่เราไม่ต้องกดปุ่มแล้วครับ เราทำยังไงนี่เลย อ่า เป็นเซ็นเซอร์นะครับผมเมื่อเราทำการเอามือยื่นเข้าไปเนี่ยเซ็นเซอร์จะจับปุ๊บแล้วเราก็จะเปลี่ยนหน้า display ไปได้หลากหลายหน้าเลยนะ ตัวนี้มีหน้า display เยอะมากครับ มือแปะปุ๊บ ยังไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะ แค่เอามือผ่านเนี่ยหน้า display เปลี่ยนให้แล้วครับ ส่วนเรื่องการวัดค่าเนี่ยวัดได้ตรงเสถียร smooth นะครับผมเดี๋ยวเราลองเหยียบคันเร่งให้ดูกันเลย นี่ครับผม smooth ตามเท้าเหยียบเลยนะครับ ค่าสถานะต่างๆ ก็วัดได้แจ้งแม่นยำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอุณหภูมิต่างๆ วัดรอบ speed เทอร์โบ ค่าแบตเตอรี่ดูได้หมดนะครับ ครบจบที่ตัวเดียวเลยกับ TS Racing MAX ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน สาม ปี มาจัดกันไปได้ครับของใหม่เลยที่ TTAutoSpeed Thailand